ทำไมมาไวขนาดเนี้ย ดาวหนึ่ง ดาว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  ไม่ได้ ไม่พอ ดาวดาวดาวตรงเนี้ยเพียบเลย ตรงน้ำหมอกน่ะกำลังวิ่งออกน้ำหมอกตัวนึงน่ะ มันแอลตัวนึงน่ะ โอ้โดนซ้ายโดนหลังเลยเห็นไหมยาย บอกยายไม่เคยฟังเลย ดาวหนึ่ง ตรงตู้ชุบดาวหนึ่ง อ๋อชุบใหญ่ชุบใหญ่ไม่ได้เหรอ โอ้ผมเคลียร์แล้วเหลือข้างบนสไนอ่ะ ดูที่สไนกับไอ้ปืนนี้ใครจะแรงกว่ากัน ใครจะแรงกว่ากันในทิศ ตีนไม่โผล่เลยอ่ะหน้าโผล่ซ้าย อ๋อยายก็จะเป็นบอทไหม เป็นได้เป็นได้51วิน่าจะทันอยู่51วิดิ่งหัวลงมาเลย นี่นะศพเขาอยู่ตรง เนี่ยตรง เอออยู่แถวไหนวะเนี่ย จำได้ไหมว่าตัวเองตายตรงไหน ตัวเล็กมียาป่ะน่ะ ยายก็เปลี่ยนศพอื่นไปก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โดนทางที่255ยิงมาทางป่องอะไรประมาณเนี้ยหรือหอนาฬิกาไม่รู้ ป้อมอะไรป้อมอะไรประมาณเนี้ยบอกไม่ถูกว่ะ เออทางป่องยิงมาป่องยิงมายิงโดนอ่ะ นี่ปืนอะไรอ่ะปืนใหม่อ่ะเนี่ยเอ๊ะแม็ก10อ่ะ ไหนวะอ๋ออยู่ป้อมไอ้ห่า อยู่ป้อมบ้านแอล ป้อมฝั่งป่องอ่ะ ก็เราก็อยู่ในวงจะเข้าวงไงอ่ะ โดนไป100อะไรเดี๋ยวต้องครบให้ มาได้ ไอ้หามยิงตัวไหนอยู่อ่ะ ยิงป้อมดิป้อมแม่งกวนตีนกู มีป่องก็มีป้อมก็มี ไม่ต้องดันนะสองคนนั้นอ่ะไม่ต้องดันนะ อย่าดันนะอย่าดันนะดันพลาด อยู่ตำแหน่งตัวเองเลย แม่แปลงเป็นพุ่มหญ้าเริ่มจะลงบันไดมาแล้ว ดาวดาวดาวเต็นท์ดาวเต็นท์ดาวตัวหนึ่งนะ เหลือแค่ป้อมอะป้อมยังไม่ดาว ครบ อาโป แหมพาสับไว้ยิบเป่งเลย ต้องมีที่สองที่สามอ่ะ อะไรวะมันตี้เดียวกันเหรอเนี่ย